นี่ไง มีอาได้รับวัคซีนนี้ด้วย คำถามคือตอนเนี้ย ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะบทบทสนทนามันแปลกมากอะตั้งแต่ไอสนามบินแล้วอะ หืม เต็นท์ว่ะ
Yeah, you're not gonna believe this.
เมียก็ยังไม่ตอบ
Alvarez,
อันวาเรส
three.
รายงานหมายเลขสาม
Camp Omega is
ค่ายโอเมก้า ปฏิบัติงาน
I checked the perimeter with Vega and found
ผมกับเว ก้าต รวจสอบรอบๆและไม่พบอะไรน่า
nothing alarming.
สงสัย
So far, we've
เราผลัดกันเฝ้าค่ายเปลี่ยนกะทุกหกชั่วโมงแต่พรุ่งนี้เขาจะเป็นผู้ดูแลโอเมก้าส่วนผมจะย้ายไปที่ค่ายเดลต้า
turns, switching every six hours. But starting tomorrow, he will be in charge of Vega. I will move to Delta. We agreed to communicate on the radio on a regular basis every five hours.
เราตกลงกันว่าจะสื่อสารกันทุกๆห้าชั่วโมง
Most of the team is
สมาชิกในทีมส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา แต่ผมไม่แน่ใจ ว่าการพาฮิกกินไปกับเราจะเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่า
the Higgins with us. We've only been here a couple of days,
เราเพิ่งมา ได้ ไม่กี่วันแล้วก็เบื่อฟังคุณหมอบ่นแล้ว
pretty sick of Doctor Ramblings. He is only focused on his wife.
เขาสนใจ แต่ภรรยา
Vega and I will keep an eye on him.
เวลากับผมจะจับเวก้ากับผมจะจับตาดูเขา จบการรายงาน จากการรายงานหมายเลขสามสิบเจ็ด สามสิบเก้า ซึ่งยืนยันว่าธุรกิจนั้นไร้ประโยชน์เนื่องจาก การขาดวัตถุ Y บริษัทโอมารูจึงขอยกเลิกทำการงานใดๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คุณได้รับคำสั่งให้ย้ายฐานที่ตั้ง ทุกหน่วยต้องรายงานตัวบนเครื่องบินเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ในวันพฤหัสบดี เราจะไม่พิจารณาความล่าช้าหรือการอพยพในเวลาอื่น ทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ที่เดิม เมื่อสมาชิกคณะเดินทางกลับมาแล้ว พวกเขาจะต้องถูกกักกันโรค พวกเขาจะต้องถูกกักกันโรคหนึ่งปีตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา การพยายามหลีกเลี่ยงหรือย่นระยะเวลาการกักกันโรค การปฏิเสธที่จะเข้ารับการทดสอบ หรือส่งรายงานสุดท้าย จะถือเป็นการละเมิดสัญญา สิ่งต่อไปนี้ถือเป็นเรื่องต้องห้าม ติดต่อสื่อสาร ติดต่อคนนอก สำหรับโครงการนี้ ติดต่อกับศูนย์วิจัยอื่นๆ เปิดเผยข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับการวิจัยของบริษัทอโมโร ละเมิดสัญญาและหรือสัญญาการเก็บรักษาความลับ มีบทลงโทษรุนแรง
Doctor Smith,
ดอกเตอร์ส มิธ
report number twenty-three.
รายงานหมายเลขที่ ยี่สิบสาม เกี่ยวกับฮิกกินอีกครั้ง
Again, it's about Higgins. His behavior is starting to spiral out of control.
พฤติกรรมของเขาเริ่มคุมไม่อยู่แล้ว
His obsession with his wife's health is disrupting the team's work.
และการที่เขา เอาแต่หมกมุ่น เรื่องสุขภาพ ของภรรยา ก็ขัดขวางการทำงานของ ทีม
Once again, I want to make it clear that I don't have the professional knowledge to diagnose him,
ผมอยากบอกชัดๆอีกครั้ง ว่า ผมไม่มีทางรู้ ทางการแพทย์วินิจฉัยอาการเขาได้แต่ผมคิดว่ามันคืออาการเจ็บป่วยทางอารมณ์
but I suspect a mental breakdown. It's getting worse with each day.
และมันก็แย่ทุกลงทุก วัน
Should we put him on medication?
ผมควรจะให้ยาเขาหรือเปล่า
We have some sedatives on hand.
เรามียาระงับประสาท อยู่
Please advise.
กรุณา แนะนำ ด้วย
Oh, I almost forgot.
อ๋อ เกือบ ลืม
I've packed all the specimens according to the new guidelines.
ผมบรรจุ ตัวอย่างทั้งหมดตามคู่มือใหม่แล้ว
I hope this time they will reach their destination without any problems.
หวัง ว่าคราวนี้ พวกมันจะไปถึงที่หมายโดยไม่มีปัญหาอะไร
End of report.
จบการรายงาน จากแผนกโครงการลงพื้นที่ หัวข้อ การเปลี่ยนแบบฟอร์มรายงาน เนื่องจากปัญหาด้านการเชื่อมต่อ รายงานต่อจากนี้จะบันทึกในรูปแบบบันทึกเสียง รายงานต้องระบุหมายเลข ชื่อของผู้รายงานและตำแหน่ง ไม่มีข้อกำหนดใดเกี่ยวกับจำนวนรายงาน ควรปรับให้เข้ากับพัฒนาการใดๆที่เกิดขึ้น บันทึกเสียงจะถูกเก็บไปสัปดาห์ละครั้งพร้อมตัวอย่าง เครื่องบินจะลงจอดตามปกติทุกวันพฤหัส เวลา สิบสองนาฬิกา บันทึกเสียงต้องให้รายละเอียดบรรจุอย่างแน่นหนา และพร้อมส่งมอบให้นักบิน แผนที่ อ่ะมั่วแล้วหืมคุ้นๆว่ะ นี่มันแคมป์ของเราป่ะตอนเริ่มอ่ะ
What the hell happened here?
ใช่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ย ยี่สิบแปด สามสิบสี่ นี่ไง แคมป์เรา สิบเอ็ด สามสิบห้า โอเค นี่ไง หมู่บ้าน
Mia? Mia, where are you?
อยู่นี่หรือ เปล่า
Mia, say something!
ไม่มีใครอยู่ ต้องใช้ เถาวัลย์ ดีนะเก็บ ไอ้ชาคูน่ามาด้วยอะ ไม่งั้นวิ่งหาอีก แล้วทำไมอะแต่ละหมู่บ้านไม่เห็นมีคนอยู่เลย เอาเข้ามาที่นี่ยังไม่เจอใครเลยนะ นี่คือหมู่บ้านที่มีอาโทรหา แต่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีชาวเผ่าแม้แต่คนเดียว ยังมีสถานที่ทำพิธีแห่ง อืม วังเวงจริงเลย น่าจะใกล้จบละ
You're gonna miss them again.
เดี๋ยวคุณก็คล้ายกับพวกเขา
Mia, where are you?
มีอาคุณเหรอ
You'll stay here
คุณจะอยู่ที่นี่กับฉันอีกครั้ง
with me
คุณต้องการแบบนั้นเหรอ
again. Is that what you want?
No, no, not again.
ไม่เอาแล้ว
Just tell me what happened.
แค่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
You cured me.
คุณรักษาฉันได้
You gave me back hope.
คุณทำให้ฉันมีความหวังอีกครั้ง ฉันได้ลิ้มรส
I could taste and smell again.
และได้กลิ่นของมันอีกครั้ง ฉันกินได้โดยไม่อ้วกออกมา
I could eat without throwing up. Those were the best six months of my life.
นั่นเป็นเวลาหกเดือนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน และคุณก็อยู่เคียงข้างฉันเสมอ
And you were by my side the whole time.
มีอาน่าจะตายไปแล้วว่ะ
But Jake,
แต่เจค
I feel it
ฉันรู้สึกว่ามันกลับมาอีก แล้ว
coming back.
ฉัน กลัว
I'm afraid of it. I lived, but felt dead.
ฉันยังอยู่ แต่รู้สึกเหมือนตายแล้ว
I can't go through all that again.
ฉันเจอเรื่องพวกนั้นอีกไม่ไหว
I can feel the same grip on my throat.
ฉันรู้สึกถึง แรงบีบ
I
แบบเดิมที่ลำคอ
can't
ฉันกลืนไม่ลงหายใจไม่ได้
swallow or breathe. Seconds stretch into hours, and, and I'm just
วินาทียาวนานเหมือนชั่วโมง และฉันก็ได้แต่เฝ้ารอ
waiting. I'm just waiting to die.
ฉันได้แต่เฝ้ารอวันตาย
Every patient of Omolocor became a walking time bomb.
คนไข้ทุกคนของบริษัทอม รู กลายเป็นระเบิดเวลาเดินได้
Everyone was infected.
ทุกคนติดเชื้อ
Everyone.
ทุกคนแม้กระทั่งคุณเอง
Even you.
นั่นไง มันเป็นผลข้างเคียงของยาจริงด้วย
You left me here.
คุณทิ้งฉันไว้ที่นี่ คุณทิ้งฉัน ไว้ให้ตายไปคนเดียว
You left me alone to die. You wanted to save me again,
คุณอยากช่วยฉันอีกครั้งแต่คราว นี้ต้องแลกกับอะไรล่ะ
but what will the price be this time, Jake?
เจค คราวนี้คุณจะ ยอมสังเวยอะไรอีกอะ
What will you sacrifice this time?
เผาก็คือตายเกลี้ยงนะ
What the? What happened here?
Everything we do
ทุกสิ่งที่เราทำ
makes the tribe
สร้างความเจ็บปวดให้ชนเผ่า
suffer.
Oh my god.
เป็นเพราะหนังสือของผมใช่ไหม
Is that because of my book?
It's easier not to remember, isn't it?
จำไม่ได้ มันดีกว่าใช่ไหมล่ะ
Do you even remember how you got here?
จำได้ไหมว่า คุณมาที่นี่ได้ยังไง
Of course I do.
จำได้สิ
By boat.
มาทางเรือกับคุณไง
You. We put up a tent and...
เราตั้งเต็นท์แล้ว
Are you sure?
แน่ใจเหรอ
I... I don't understand.
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
How long have you been here?
คุณ อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
I... Mia.
เมียคุณก็ รู้ว่าผมจำไม่ได้
No, I can't remember.
บอก มาสิ
Just tell me.
Weeks passed.
หลายสัปดาห์ผ่านไป คุณ มั่นใจว่าคุณจะหา
You were certain you would find the cure.
ยารักษาโรค ได้
Everyone
ทุกคนสิ้นหวังเวลาผ่านไป
lost hope.
คุณอยู่ตัวคนเดียว
Time went by. You were all alone.
เชี่ยเรา คุยคนเดียวอะ
How long can you survive on your own?
คุณจะเอาตัวรอดตาม ลำพังได้นานแค่ไหน
How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
คุณจะ อยู่โดย ที่รู้ว่าหลายล้านคนต้องตายได้นานแค่ไหน
Maybe it'd be easier to just push it all
บางที ผลักมันออกไปคงง่ายกว่า
away.
ลืมไปซะ แล้วเริ่มใหม่
Forget. Start again.
กลับมาที่เดิม Voicemail
Jake?
เจค
Please answer, Jake.
ขอร้องล่ะตอบที เจค
I need you here, Jake. Please.
ฉันต้องการคุณนะได้โปรด
I...
ฉัน
I need you
ต้องการให้คุณทำสิ่งนี้เพื่อ ฉัน
to do this for me.
ขอร้องนะ
Please, I can't.
ฉันทำไม่ได้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
I can't stand it.
น่าจะโรงพยาบาล อื้อหือ อยู่ในแคปซูลนะ
Mia? Are you?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
What happened?
You didn't listen, did you?
คุณไม่ได้ฟังฉันเลยใช่ไหม
I don't understand.
ผมไม่เข้าใจว่าทำไม
Why are you here?
คุณถึงอยู่ที่นี่
I told you already.
ฉันบอกแล้ว ฉันอ้อนวอนให้
I begged you to end it, but you didn't listen.
คุณยุติมันซะ แต่คุณไม่เคยฟังไม่เคยเลย
You never do. Was it worth it?
มันคุ้มไหมอะ
Did you get what you wanted?
คุณได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่า
I'm, I'm sorry.
ผม ขอโทษ
I don't have a cure.
ไม่มียารักษาผมแค่
I just wanted to find you.
อยากหาคุณให้เจอ
Then
งั้นก็มาสิ
come.
ฉันรออยู่
I'm waiting for you.
อืม สภาพ
Mia? At last!
ในที่สุดก็เจอสักที
You found me.
อืม คุณเจอฉันแล้ว
Isn't that what you wanted?
ต้องการแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
What?
ไงนะ
Can you feel me watching?
รู้สึกถึงสายตาฉันเขา
What the fuck?
บ้าอะไรวะเนี่ย อุ้ย
Just calm down.
อุ้ย อือหือ เชี่ยมองเราด้วยว่ะ โอ้ขนลุก
Nothing else matters.
อย่างอื่นไม่สำคัญหรอก และต่อให้คุณไม่อยากจำได้
And even though you don't want to remember, you didn't stay at the airstrip.
คุณ ไม่ได้อยู่ที่ลานบิน
I wish I could.
เอ้ย อีเหี้ย
I swear.
จำไม่ได้
Please.
สาบานเลย ขอร้อง
Let's get back to the airstrip.
กลับไปที่สนามบิน อยู่ ที่ไหน
Where are you?
แกมันน่าสมเพชโอ้ย อือหือ ใกล้ไปแล้ว
Where I've been all along?
ที่ที่ฉันอยู่มาตลอด
God damn it. If I lose you,
ให้ ตายเถอะ ผมเสียคุณไป
then everything here was for nothing.
ทุกอย่างก็ไร้ความหมาย แค่ช่วยเธอไม่ได้หรอก เชี่ยขนลุกว่ะ อย่าตามมานะ อื้อหือ
You killed them.
คุณฆ่าพวกเขา
Look at them.
ดูพวกเขาสิ
Look at all the people you killed.
ดูทุก ชีวิตที่คุณฆ่าสิ
I will fix all of this.
จะแก้ไขเรื่องทั้งหมด
How many times have you failed?
คุณล้มเหลวมากี่ครั้งแล้วยอมแพ้เถอะเจค
Jake,
ยอมแพ้ซะเถอะ
give up. Please, just give up.
Just give up.
ยอมแพ้เถอะ
Go away.
เฮีย
Please stop.
How many times have you been here?
คุณมาที่นี่กี่ ครั้งแล้ว
I said stop.
บอกให้หยุดไงคุณพยายามมากี่ครั้งแล้ว
How many times have you tried?
Stop it!
พอ คุณช่วยฉันไม่ได้
Can't save me.
คุณช่วยใครไม่ได้เลย
There is no one you can save.
ช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย
Can't even save yourself.
เจ็บใช่ไหมล่ะ
Leave me alone!
อย่ามายุ่งกับกู
Alone in the hospital, waiting to die.
อ่า
I wanted to fix this!
Will you?
คุณแก้ไขมันไม่ได้หรอก
Yes.
ผมเจอวิธีรักษาแล้วให้โอกาสอีกครั้งเถอะ เชื่อคนลุกว่ะ โอ้
Then go.
งั้นก็ไปสิ
What are you waiting
มัวรออะไรอยู่ล่ะ
I'll fix this. Wait for me. Just a little longer. I swear. Get back here! Fuck. You can't fix it! Fuck. You'll never get back! Are you listening to me?
วิ่งนี้ วิ่งหนีจากสิ่งนี้ เพื่อสรุปก็คือเจคมันประสาทเสียไปแล้ว
Was it worth it?
มันคุ้มไหมล่ะ
Did you get what you wanted?
คุณได้สิ่ง ที่ต้องการหรือเปล่า ใช่
Yes.
ผมมีมี วิธีรักษา
I have the cure. And now I know where to find you.
และตอนนี้ผมก็รู้ว่าคุณจะอยู่ ที่ไหน
Then go.
งั้นก็ไปสิ
What are you waiting for?
มัวรออะไรอยู่ล่ะ กลับไปที่ลานบิน
Tower, come in.
หอวิทยุ ตอบ หน่อย
This is Jake Higgins.
นี่เจค เฮกิน ผมได้มัน มาแล้ว
I got it.
ผมได้สิ่งที่คนมองหา
I got what everybody's been looking for.
แล้ว
Did I...
นี่ นี่ผมฟังถูกหรือเปล่าเนี่ย
Say again.
พูดอีกครั้งสิ
Yes.
ใช่
Yes, you heard me right.
คุณได้ยินถูกแล้ว ผมมีวิธีรักษา วิธีรักษาเหรอ พระเจ้า คุณแน่ใจนะ เออ ผมผมจะส่งคนไปทันทีเลย รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ขอใบอนุญาตยากแค่ไหนอะ
Is this really over?
Just
เร็วเข้าเถอะ
hurry. I wanted to say goodbye to you.
ผมอยากจะบอกลา
You think I'm still waiting for you?
คุณนะ คุณคิดว่าฉันรอคุณอยู่เสมอเหรอ ผมต้องเชื่อแบบนั้น
I have to believe that.
ผมยังมี
I mean,
ชีวิตอยู่ก็เพราะคุณ
I'm only alive because of you.
You know, you could always come.
คุณรู้นะว่าคุณกลับมาหาฉันได้เสมอ
I really hope that this won't be necessary.
ผมหวังจริงว่าจะไม่ต้องทำแบบนั้น
Hey.
นี่ เมีย
Thank you.
ขอบคุณนะ
Goodbye, mi amor.
ลาก่อนที่รัก สรุปมีอาก็ตายไปแล้วจริงๆ โอ้ย